สุขสำบายดีพี่น้องทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนกันแล้วกันมื้อนี้มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยทางช่อง YouTube วันเกือบหล่อรอรอ <laughs> หลังจากเอาไก่นี่ว่ามาหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หลังจากที่ห่างหายจากการอัดคลิปไปโดนเติบมื้อนี้กลับมาอัดคลิปอีกแล้วถือว่าขาเกี่ยวข้าว ฝนตกก็เลยบ่ได้เกี่ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาอัดคลิปฮ้องเพลงสดๆเพลงที่มีชื่อว่าเพลงเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอ ม่วนๆไปฟังกัน <coughs> หัวใจเกินร้อยแต่มีปมด้อยเรื่องแฟน จึงข้ามปมแดน ความเหงา เดิมๆบ่ได้ สร้างฝันมาตามลำพัง ได้เพียงครึ่งทางวาดไว้ อีกครึ่งฝันมีคู่ใจ สร้างเองบ่ได้ ดอกนา เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว กลัวอายเหงาตาย จึงส่งเธอมาพบหน้า เดินไกลในวันสับสนให้คนจนจนสบตา ความใช้บ่ได้กังขา แต่เก่งว่าบ่สำคัญ อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันกับอายได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแทนใจหักมัน ผู้บ่าวคนน้อมแขนกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนาน หากเธอส่งยิ้มยืนยัน ปลายฝันมีทางไปถึง ขอแรงสาวน้อยช่วยลบปมด้อยให้ใจ อย่าให้ต้องอาย คุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง โปรดรับข้อความจากใจ ใส่ในห้องใจคำหนึ่งมีฝันของคนคนหนึ่ง อีกครึ่ง ยังรอพึ่งเธอ จบพี่น้องผ่านบทลงไป ม่วนๆก็ฟังไป ถือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปต่อไปนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย